เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลายๆสื่อรายงานตรงกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Daily Mail นะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็มีการรายงานนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยื่นข้อเสนอรอบใหม่นะครับมูลค่า 50 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวจารัดแบรนด์เวทนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟจากเอเวอร์ตันนะครับมาร่วมทีมนะครับโดยในดีลนี้ครับสำหรับทางแมนยูไนเต็ดครับก่อนหน้านี้ครับเมื่อช่วงเดือนก่อนแมนยูเองนะครับก็ยื่นเงินไปแล้ว 35 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับแต่ก็แน่นอนครับเงินจำนวนนั้นครับโดนทางเอเวอร์ตันปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับแล้วล่าสุดนะครับก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมนะครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีการยื่นข้อเสนอรอบใหม่นะครับไปให้กับทางเอเวอร์ตันโดยรอบนี้นะครับค่าตัวของจารัดแบรนด์เวทครับอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์ครับและบวก add-on อีก 5 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับเพื่อขอซื้อตัวนักเตะวัย 22 ปีคนนี้นะครับแล้วก็ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็มีการรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับบอกว่าการยื่นข้อเสนอนะครับตอนนี้นะครับทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับก็รับข้อเสนอแต่อย่างไรก็ตามจุดยืนของเอเวอร์ตันนะครับเขาต้องการค่าตัวอยู่ที่ 65-70 ล้านปอนด์นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับนักเตะอย่างจารัดแบรนด์เวทเองมีสัญญากับเอเวอร์ตันถึงปี 2027 นั่นเลยนะครับส่วนนอกจากนี้นะครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ได้เพียงแค่ต้องการทางฝั่งของจารัดแบรนด์เวทคนเดียวนะครับในตำแหน่งของเซนเตอร์ยังต้องการนักเตะอย่างมาไทเดลิกด้วยนะครับซึ่งดีลของมาไทเดลิกนะครับโรมาโน่ก็มีการรายงานบอกว่าตอนนี้นะครับแมนยูก็กำลังเดินดีลนี้อยู่เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆว่าจะเอาทั้ง2คนเลยนะครับทั้งจารัดแบรนด์เวทแล้วก็ทางมาไทเดลิกครับโดยในรายของมาไทเดลิกนะครับทางบาเยิร์นเองตั้งค่าตัวไว้ที่ 42 ล้านปอนด์นะครับซึ่งในรายของมาไทเดลิกนะครับตอนนี้จากรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ได้ตกลงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับสัญญาส่วนตัวกับนักเตะแล้วตัวนักเตะเองครับก็มีใจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับอยากย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางบาเยิร์นมิวนิกครับก็ต้องการที่จะปล่อยตัวทางเดลิกออกจากทีมด้วยเนื่องจากพวกเขาก็มั่นใจแล้วครับว่าจะสามารถคว้าตัวนักเตะอย่างโจนาธานทามาร่วมทีมได้นะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับทางสถานการณ์แบบนี้นะครับเหมือนทางฝั่งของแมนยูก็ต้องการตัวทางมาไทเดลิกเดลิกอยากย้ายมาอยู่กับแมนยูและก็ทางบาเยิร์นเองก็ต้องการที่จะปล่อยทางเดลิกออกจากทีมด้วยนะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงมากครับในรายของเดลิกที่จะย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับ สำหรับทั้ง2ดีลนี้นะครับทั้ง2เซนเตอร์นะครับก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าแมนยูต้องการ2เซนเตอร์จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจารัดแบรนเวทหรือทางมาไทเดลิกครับดีลนี้ก็เดินไปควบคู่กันนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าคว้าตัวทั้ง2คนอยู่นะครับไม่ใช่ว่าต้องการใครคนใดคนหนึ่งครับแต่ต้องการทั้ง2คนนะครับทั้งแบรนเวทแล้วก็มาไทเดลิกครับ ส่วนอีกคนนึงครับที่จ่อที่จะได้ตัวนะครับแน่นอนครับรายงานข่าวไปเมื่อวานนี้นะครับโจชัวเซิร์กซีครับตอนนี้แมนยูก็ตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรวมไปถึงค่าคอมมิชชั่นของเอเย่นตอนนี้เหลือเพียงแค่ตกลงเรื่องค่าตัวนะครับที่แมนยูจะจ่ายค่าฉีกสัญญาไปให้กับโบโลญญาเลยครับและเหลือเพียงแค่ขั้นตอนของการจ่ายเงินนะครับว่าจะจ่ายแบบเงินสดหรือจะเป็นแบบการผ่อนเงินนะครับอันนี้ต้องมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ดูแล้วนะครับในรายของโจชัวเซิร์กซีก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ นั่นหมายความว่า 3 นักเตะนะครับตอนนี้ที่มีข่าวกับแมนยูนะครับไม่ว่าจะเป็นโจชัวเซิร์กซีครับมาไทเดลิกแล้วก็จาร์ราดแบรนเวต3ดีลนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่แมนยูจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวรอบนี้แหละครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับข่าวซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบของซัมเมอร์นี้ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ